สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนครับ
อู้ เสียงงองอีนั่นไหม มาห้องคักห้องเนี่ยจ้ะ
ทุก ท่านทุกหมองทุกบอลทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพ
อ๋อมาลองนี่ดิ
วันนี้นั่นทั่วภาพพ่อแม่เอ่ยน้องว่าเบิ่งเอางัวมาเด่นเอางัวนะครับเนาะ ท่านใดที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พามาเบิ่งเอาครับมักตัวใดชอบตัวใดนะครับเนาะ มีตัวราคาถือใจ เห็นแล้วถือตาครับโทรมาครับเบอร์ขึ้นมาให้แล้วนะครับเนาะ พิกัดนะครับวันนี้นัดณพินฟาร์มนะครับนะนัดนพินฟาร์มครับตั้งอยู่บ้านกระต่ายโนนสวัสดิ์ครับ ตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ เอาครับนัดนพินฟาร์มนี่ก็ตั้งอยู่หลังตลาดนัดโคกระบือหนองกรุง มาประมาณ400 เมตรประมาณนี้ครับ400หรือ500ถึงนะครับเนาะ อยู่หลังตลาดนัดเลยเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าเบิ่งงัวแล้ววัน
ท่านใดที่เคยมาตลาดนัดจากที่หูนะครับเอาต่อไปนี้ครับนัดพินฟาร์ม เป็นงัวของช่างกิจขวัญใจคนจนครับมื้อนี้เพิ่นสิมีงัวดีงัวงามเพิ่นได้ไปชอบกันเลยครับ สวัสดีครับ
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 ช่างกิจครับน้องฟิล์ม
ครับ
วันนี้
เอา มื้อนี้น้องฟิล์มไอ้
เขา มีงัวเยอะเขามีงัวเยอะวันนี้
โอ้มื้อนี้น้องฟิล์มมีงัวนำบ่น้องฟิล์ม
ครับ
มีจักตัวน้องฟิล์มอ่ะ
แม่ลูกสามโคมแล้วก็แม่ทองครับ
แม่ลูกสามโคมกับแม่ทอง
ครับ
รวมตัวนี้นำบ่
สี่โคมแม่ลูกสี่โคมแล้วก็แม่ทองแม่หนึ่งครับ
แม่ลูกสี่โคม
ครับแล้วก็งัวทอง
งัวทองตัวหนึงเป็นงัวของน้องฟิล์มเองบ่
ครับ ครับ
โอ้เอาครับมื้อนี้นะให้น้องฟิล์มขายก่อนนะช่างกิจเนาะ
ครับผมครับครับ
ให้น้องฟิล์มขายก่อนเอาน้องฟิล์มตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคา มองขายเลยเด้อครับ
ครับ
59ครับ
59,000
ท้อง8 เดือนพร้อมคลอด
ท้อง 8 เดือน
ครับตรวจท้องเรียบร้อย
ท้อง ตัวท้องแล้ว
ครับ
ก็ขึ้นรับประกันท้องเนาะ
ครับรับประกันท้อง
ท้องกับพ่อใดเนาะครับนี่
ท้องกับอันนี้เพิ่นบ่ได้บอกมาครับว่าท้องกับพ่อใดแต่
โอ้หัวตะท้องซื้อเนาะ
ว่าเขาตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับว่าท้อง
ท้องแล้วเด้อครับตัวนี้ตัวท้องผ่านเรียบร้อยแล้วครับโอ้ท้อง5 เดือนแล้วพี่น้อง
ครับสูง
ความสูงเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ140ขึ้นเนาะ
150บวก 50อยู่ละนี่แต่ผมก็สูง150ไหม
เด้
เหยียบซ้ำผม
มันมาถึง50ที่ฟิล์มมันน่ะ
ฮะ
145ขึ้นซะ
นี่
บ่ถึง50ดอก เอา145ขึ้นนะครับเนาะประมาณนี้ครับ
ถ่ายสวยนะ
เป็นงัวอย่างนี้พันอย่างนี้
งัวพันธุ์แองกัสครับ
โอ้งัวพันแองกัด ลูกใดเนาะครับไม่ท้องนี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องนะพี่น้องเนาะราคาอยู่ที่
59,000ครับต่อรองบ่ได้ครับแม่นี่
59,000ราคาห้องไว้เนาะ
ราคาแม่นี่ต่อรองบ่ได้ครับแต่ว่า
โอ้ต่อรองบ่ได้นะต่อรองบ่ได้
ครับต่อรองบ่ได้ตัวเดียวนี่แหละ
ต่อรองไปตัวเดียวนี่
ครับเพราะแม่
เอาราคานี่เลย พี่น้องราคาส่งจะค่อยบอกกันเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นงัวน้องฟิล์มเองโทรมาเบอร์ใดบ่เนี่ย
เธอมากับเบอร์นี้เลยครับเบอร์สร้างกินเลยครับ
โอ้โทรมาเบอร์ช่างกินได้เนาะ
ครับ
น้องฟิล์มนี่เป็นคนขายแต่ว่าให้ ไอ้น้องงวดเป็นน้องฟิล์มแต่ว่าโทรมาหาอันช่างกิจ
ครับ
พี่น้องตัวนี้งวดน้องฟิล์มแต่ว่าโทรมาช่างกิจเลยเนาะ
ครับ
เอาตัวที่สองน้องฟิล์มพาไปเบิ่งเลย
ตัวที่สองแม่ลูกนี่ครับ
ตัวที่สองนี่แม่ลูกเป็นงัวเลือดลอยด้วยครับนี่
ครับห้อยลูกมันเป็นอัน
ลำปี
ครับลำปีแต่ว่าหายแล้ว
เศร้าแล้วห้อยลูกเป็นซับซ้อนเอาแม่ลูกนี่งัวไทยครับเปิดไว้ราคาเท่าไหร่น้องฟิล์ม
ลูก ราคา 29ครับ
20,000 กว่าพัน
ครับลูกตัวดีลูกโบด
ลูกตัวดีตัวบดมองเป็นตาซื้อตาเลี้ยงไปไหนบอกเพิ่นเนี่ย
ลูก ครับงัวไทยมันกินหญ้าดีครับกินหญ้าดี้หูสั่น
โอ
แข็งแรงไว้บ่มีโรคเป็นโรคส่วนน้อยสิเป็นโรค
นี่หมองดีของเพิ่นเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกที่ไหนแล้วน้องฟิล์มเนี่ย
กินเก่ง ตัวนี้ลูกที่สามครับประมาณลูกที่สาม
โอ้เป็นมาลูกที่สามเนาะ
ครับ
อันตัวที่พี่น้องสิได้ต่อไปคือลูกที่สี่เห็นบ่
ครับ
โอ้ลูกเพิ่นติดเครื่องติดหยังได้พี่น้อง
ครับเจ้า
ติดเครื่องดำ
หาลูกดีอยู่
โอ้ขอท่าขอท่าเอาเบิ้งโตต่อไปนะครับเนาะ ครับโตต่อมานี่แม่ลูกครับลูกผูได้ครับบัด
ครับลูกดื้อ
แม่ลูกลูกผูลูกดื้อบ่ให้เงินแล้วแม่ดอกครับนี่ แม่นี่เป็นหูเป็นงัวไทยเหรอครับน้ำโตเป็นหูดีเติบลูกเพิ่นก็เป็นหูหนาแต่เป็นลูกผูเนาะ
ครับลูกผู้
ราคาเท่าไหร่น้องฟิล์ม
อุ้ย ราคา
ก็เป็นไรส้นน้องฟิล์ม
39,000ครับ
39,000
ครับ
พี่น้อง39,000ลูกตัวใดนอเพิ่นนี่
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองแม่เพิ่นก็สูง127 28ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ
เป็นงัวไทยลูกตัวที่สองพี่น้องสิได้ไปเลี้ยงคือตัวที่สามเนาะคันทับเอาเนาะแต่ว่าลูกเป็นหุ่นหนาๆเด้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับเป็นลูกหนาๆจักหน่อยเด้อครับพุ่นน่ะ แข้งขาใหญ่เด้พี่น้องแข้งขาใหญ่ลูกหนาเอ้าได้ทักมาหาช่างจิตเนาะครับแต่งัวน้องฟิล์มครับเบิ่งตัวต่อไปแล้วน้องฟิล์มเนาะ
มันจะมาวัดสุด
ตัวนี้ที่มันไล่ต่ำกันนะ
ครับ
เพิ่นห่วงลูกลูกกินนมอยู่
ลูกไม้ลูกไม้
โอ
ออ้กมา
เป็นงัวแม่ลูกแรกเนาะ
ครับ
ออกสีมุมๆเท่าๆนี่แหละพี่น้องลูกกำลังคุ้มกินนมอยู่
ลูกมา
อ่ะตัวนี้เปิดไว้ใช่น้องฟิล์ม
ตัวนี้เปิดไว้42,000ครับ
42,000พร้อมลูกกันบ่
ครับพร้อมลูกเพิ่งคลอดได้1 เดือนประมาณ1 เดือน
ลูกมันจะได้1 เดือนโอ้เครื่องดำตัวนี้ตัวนี้เนาะ
ลูกตัวเมีย
เครื่องดำลูกโตแม่
ครับ
โอ้โหลูกหนาฮักตัวนี้เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นหนาฮักดี นี่ครับเนี่ย <laughs> ย่างไกลไปมันต่ำ
มันห่วงลูก
มันห่วงลูกนะพี่น้องเนาะ
ลูกกินนม
อันนี้ก็เป็นงัวไทยอีกตัวหนึ่งแหละครับพี่น้องที่ถามหางัวไทยแม่ลูกเนาะครับเนาะอ่ะตัวนี้แม่ลูกลูกแม่ครับ
ครับ
พี่น้องเงินบ่หลายทุนบ่สูงก็พอเอาไปเลี้ยงอยู่ละ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็อีกทีนึง
42,000ครับ
42,000ได้อพี่น้องเด้อบัดนี้42,000บัดนี้เบิ่งโคมต่อไปน้องฟิล์มเนาะ
ครับ
ตัวต่อมาอันหุ่นไปเรื่อยๆตัวนี้แม่
ครับ
เลี้ยร่อนบ่นี่เลี้ยจังได
เลดดีละเล่เลือดดีเติบนี่แหละ มองโซ
เลือดเล่เลือดดีแต่อยู่พอน้องฟิล์มว่ามันหูแดงเนาะตาแดงปากแดงขาแดง
ครับ
ก้อยหางแดง
หัวหลุนหัวหลุนแต่กำเนิด
แม่ลูกมันนี่
ครับแม่ลูก
ใช่ลูกมัน
นี่ครับ
โอ้ ลูกเป็นลูกไทยสมเล่เนาะ
ครับลูกไทยๆนี่แหละพอมันไทย
มันบ่หายคือแม่ว่างั้นหรอวะ
ครับ
โอ้กินยาดีแท้ลูกชายเพิ่นลูกชายลูกสาวนี่
ครับ ลูกสาวครับมันงัวของเขาของคอกมันบ่มีหญ้ากิน
โอ้ ว่าขังของไม่อยากกิน
ครับแต่ว่างัวแม่นี่มีตำหนิดูสวงมันสุดครับ
แม่มันน่ะ
ครับดูสวงมันสุด
อันนี้ลูกแม่ป่ะนี่
ลูกตัวแม่ครับ
จักเดือนแล้วนี่
ลูกประมาณ4 เดือนนี่แหละครับแต่ว่ามันงัวขาดน้ำเลี้ยง
โอ้ ลูกว่า4 เดือนขาดน้ำเลี้ยงขาดนม
ครับนม
เอาพี่น้องผู้ใดที่น้ำเลี้ยงนี่ดีครับเลี้ยงนี่ดีคุณนี่ดีนี่ คือจังสี่ตัวไปหากำไรเนาะ
ครับ ครับนี่แต่ว่า
คือเจ้าแจ้แบบนี้แหละพี่น้อง
นี่สวงมันสุดน้อยหนึ่ง
อันนี้ใช้ดูกสวงมันสุดไปเลย
นี่ครับ
โอ้ยนี่ดูกสวงมันโกงตัวนี่
มันโกง ครับมันโกงไม่ว่าสุดแต่มันโกงหางโกงเขาเอิ้น
ข้างเดียวนี่เห็นป่ะ
ครับหางเดียว
ข้างนี้ปกติ
หางนี้ปกติ
ลูกว่าลูกไหนน้องฟิล์มนี่
ว่าลูกหวานลูกสองนี่แหละครับลูกแรกลูกสองนี่แหละ มันเบิ่งบ่
ลูกสองตัวนี้เห็นป่ะ
ครับมันเบิ่งบ่ออกมันบ่มีเขา
เห็นบางข้อ เอาบ่สองกับสามเนี่ยน้องฟิล์ม
ครับ
เนาะต่อไปเนาะ
ครับ
ต่อไปตัวที่สามแถบผมว่า ราคาซ้ำใดบัดนี้แม่ลูกบัด
แม่ลูกนี่ราคา42,000ครับ
42,000ทั้งแม่ทั้งลูกอยู่เนาะ
ครับกินหญ้าดี
โอ้ลูกกินหญ้าดีแท้ครับงับนี่ดีพุ่นน่ะ
มันงัวอึดหญ้า ตะลุงมาบ่ทันได้
สีก็งาม ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยน้องฟิล์มเนาะ
ครับเอา
ครับพ่อช่างคิดครับสวัสดีครับช่างคิด
สวัสดีครับ
บัดนี้เป็นงัวช่างคิดเด้อครับบัดนี้เป็นห้องงานเป็นงัวน้องฟิล์ม
<laughs>
แต่ว่าก็ให้อยากได้ก็โทรมาช่างคิดเนาะ
ครับ
ฝากเพราะว่าน้องฟิล์มก็เอาเพิ่นมา เพิ่นมีงัวแล้วก็เอาเพิ่นมา
ซื้อ
เลี้ยงงัวซอย
ครับก็ซื้อรวมๆกันแหละพี่อยู่ด้วยกันช่างเพชร
โอ้ก็ซื้อร่วมๆกัน
ช่างเพชรช่างดำ อยู่ด้วยกันครับ
อยู่ด้วยกัน
ครับ
อายุนำกันหลายคนเนาะครับฟาร์มนี่เนาะ
ก็พยุงกันพยุงกันนะพี่
ซอยกันไป
ครับ ใช่ครับใช่
นะพี่น้องซอยกันไป
ครับ
อ่ะวันนี้เริ่มตัวแรกเลยครับ
นี่แดง 18,500
18,500สูง120พอดีพอดี หรือว่าสาวเนาะ
ครับผม
บ่ต้องทำหาเล็บบ่ต้องทำหาเขาเด้อครับ
งัวขาวแต่เขาส่งเขาหน่อยนึงตัวนี้
ช่วงนี้ล่ะ งัวสาวบ่
ครับงัวสาวส่งเขา
ครับบาดนี้มาแม่ต่อมานี่ครับนี่
มีน้ำให้เห็นหน่อยนึงตัวนี้
แม่นี่มีน้ำมีนวลหลายเติบมีเนื้อมีหนัง
ครับ ครับ
แข้งขาใหญ่ขึ้นมาสูงก็สูงขึ้นมาก้องหัน
ครับ
สีขาวๆนวลๆราคาห้องไว้
20,500
แม่นี่ก็25,000นะครับเปิดไว้ห้องไว้ครับ20,000กับอีก500พี่น้องมักไปต่อเอานะครับเนาะ นี่ครับหน้าตาใส่ได้เด้อครับแม่นี่ ตาดีพุ่นนะครับ เครื่องดีคุณดีนี่ครับเนาะ บัดนี้เพิ่นนี่เป็นงัว
ชาโลเล่บาร์มันครับ
ใช่เลขกับบามันผสมกัน
ครับแม่เป็นชาโลเล่แต่พ่อเขาใส่พ่อเลือดร้อยของบาร์มันเข้าไปครับผม้
โอ มันเลยออกมาสีงามเติบ
ครับก็เลยออกมาเป็นเนื้อหนังดีครับอันนี้เป็นใส่เนื้อได้เลยครับใส่เลือดร้อยได้เลย
เป็นงัวแม่งัวผู้นี่
งัวแม่ครับงัวแม่
โอ้งัวแม่ดิ
งามครับงามเนื้อหนังหนาเลยครับ
หนังหนาดีเนาะ
ครับ หนังหนาดีครับ
บัดนี้เขาเปิดไว้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ไว้29ครับ
เท่าไหร่ก่อน
29,000ต่อรองได้
โอ้
ครับ
29,000เด้อครับตัวนี้งัวแม่
เนื้อหนังดีครับเนื้อหนังเป็นบาร์มันครับเป็นชาโลเล่ครับ
กกหางไงครับโอ้กกหางไงโอ้หางกันไงบันท้ายกันหนาครับได้เลิกเฉพาะได้ย่อนๆเลิกจากน้อยนะครับเนาะ
เนื้อหนังหนาแน่นอน
สูงกับสิไม่125 26คนนี่แหละพี่น้อง
ครับ
ประมาณ 125พอดีเนาะครับเนาะ นี่ครับอ่ะ มักตัวนี้ทรงนี้สีนี้ครับ
แข่งขาใหญ่แน่นอนตัวนี้500โลไม่หลุดครับเป็นสาวเนี่ย500โลไม่หลุดหรอกครับ
แม่นยืนดี ยืนดียืนงามเนาะ
ครับ
วันนี้ตัวต่อไปเนาะ
ครับมาเลยครับ
นี่ครับตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวผู้ครับตัวนี้
ตัวแม่ครับมีตัวแม่หมดเลยครับตัวนี้
บานนี้เป็นงัวสีขี้เถ้ามันเท่าอื่นเนาะ
ครับ
สีนี่นี่ ก็ใครมีวะสีเทามันสองเท่าออกกับแป้ออกสีเทาด้วยครับนี่สีนี่ก็งามด้วยนี่ เป็นงัวเล่ผสม มันเนาะแม่นบ่
ใช่ครับ
เป็นเล่ผสมมัน ตัวนี้กับตัวแม่กันบ่
ตัวแม่ครับตัวนี้เป็นตัวแม่ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ตัวนี้ก็เล่เป็นแม่ให้กันบัดนี้ราคาเฮาไว้เปิดได้เท่าไหร่
23,000ครับ
20,000กับอีก 3,000 พี่น้อง 20,000 อีก 3,000 มันถึงปีไปนี่ไหม
ยัง
ยังบ่ถึงปีเนาะ
ชนแล้วครับชนแล้วครับชน
สิชนปีละพี่น้องแม่นี่
ครับครับผม
อ่ะวันนี้แม่ต่อมาครับ แม่ต่อมานี่เป็นงัวติดเล่อีกละ
นี่ครับเล่ครับ
อันนี้เล่ไทยได้ป่ะเนี่ย
วันนี้เล่เยอะวันนี้เล่เยอะ
อันนี้เป็นงัวเล่กับไทยผสมกันได้ครับบัดนี้เป็นตัวแม่คือกันเนาะ
ครับผม
สีก็ออกสีนวล มุมๆจักหน่อยนี่นะครับตัวนี้
ครับ
ราคาเปิดไปซ้ำได้ครับเนี่ย
ตัวนี้19,000ครับ
ตัวนี้ 19,000 นะครับแม่
ตัว
19,000 ครับ
เท่ากันแหละครับกับเมื่อกี้23,000แต่เขาเป็นเลือดไทยไงครับ เขาเป็นเลือดไทยหน่อยโครงสร้างเขาจะไม่เท่าตัวนั้นเนี่ยครับ ครับผมครับ
อ่ะ
ตัวนี้ 19,000ครับใหญ่
ครับมักหมู่ใดทักเอา
ครับผม
ต่อมาอีกเป็นเล่ครับเอาใจพี่น้องสายเล่แท้ๆครับมื้อนี้ พี่น้องสายเล่เด้อครับ
<laughs> ตัวนี้โอ้ยตัวนี้โครงสร้างใช้ได้ครับ
ตัวนี้ ประเภท หนาตึบเด้
ครับ
ขนกระหลาย ยามหนาวก็มาตัวแม่ตัวผู้นี่ฮะ
ตัวแม่มด
โอ้ไม่ใช่ตัวแม่ซ้ำครับพี่น้อง
ไอ้ ไอ้คอยจำงัวผิดวะ
ตัวไหน
มึงคอยมาจำตัวนี้วะ <laughs> ตัวนั้นมาถึงดอก
ฮะ
ตัวนั้นมาถึงดอก
ตัวนั้นราคาเท่าไหร่ไหมเอา
เอาไหม ฮะ นี่ตัวนี้23,000
ตัวนี้ 23,000โอ้จำว่าผิดไปมันหลายพี่น้องเอา
เนี่ยใหญ่ๆเนี่ย มัน
23,000นะครับเนี่ยเอาราคา
นี่ใหญ่เลยกระดูกดีข้อ
แข้งขาใหญ่
เนี่ยข้อใหญ่ไงหัวใหญ่แน่นอนครับ
แข้งขาใหญ่ครับเป็นงัวถึงปีไปนี่
ครับ ครับ ครับนี่ละปีหนึ่งนี่แหละครับ
ปีหนึ่งพอดีเนาะ
ครับผมครับตัวนี้สวยเลือดสูงครับเลือดสูง
เอาท่าไปนี่เนาะ
ครับ23,000ตัวนี้
23,000
ครับเอากลับมาตัวนี้เลยพี่
กลับมาตรงหันเนาะครับเนาะ
ครับผม
กลับมาตรงหันสิเป็นนี่ครับ ชึกตัวนี้ว่านบอกไว้ใช่กัน
23,000 20,500
ตัวนี้ 20,000 กับ 500ที่แรกบอกว่า 23,000มันว่าแม่น
ใช่ครับ ถูกนี่มันสลับตัวนี้นี่
มันคือกันแต่ว่ามันตัวน้อยก็ตัวนี้ตัวหูงามมาตัวนี้เนาะ
ครับ ครับตัวนี้สีสวย
ตัวนี้หูงาม ว
นี่แต่มันก็สู้ตัวนี้ไม่ได้แหละงัวนะนี่ตัวนี้นี่
ื สูตัวนี้บ่ได้เนาะ นี่ยาวเด้นี่
ดูโคนหางเขา
เบิ่งบ่ล่ะ
โคนหางเขาสุดยอดเลยแม่เหมือนมนุษย์ต่างไอ้เนี่ยนะมนุษย์ต่างดาวอุลตร้าแมน
บ่ล่ะโอ้ เอาท่า หมายว่าตัวนี้ครับเลขอีกตัวนึง
อันนี้ผมเป็นเชือกวันไหนครับชาเลเล่นี่
ถ้าตัวนี้บ่ถ้าได้เปลี่ยนเสียเก่งเสียเปลี่ยนใจขึ้นมาเด้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครับผม ครับ อันนี้เขามาคู่กันนี่
ตัวนี้สองตัวนี้คู่กันราคาสำคัญบ่
ไม่ครับตัวนี้อาจจะดรอปหน่อยหนึ่ง
ว่าทีละตัวเลยสั่นเนาะ
ครับผมครับ
ตัวนี้ราคา
27,000 บาท
27,000 บาท
ครับ
นี่ครับ 27,000 บาทนะครับเนาะกำลังสวนเข้าให้ใหม่ๆนี่ครับ
ครับ
ว่าได้ปีกว่าๆแล้วล่ะเนาะ
ครับครับพร้อมจะใกล้ผสมแล้วครับ
ใกล้ผสมแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ครับผมครับ
ตัวต่อมาครับคู่กันนี่แหละแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเยอะครับ หลังเหลืองเล็บใช้ได้หมดครับงัวชุดนี้ผมชาโลเล่ชุดนี้ถือว่าใช้ได้ครับ
แต่ว่า ไรมันนี่เล่มันจะงามเนาะ
คือช่วงนี้ราคาอัพนิดนึงผมก็เลยช่างกิจก็เลยหาเอาแบบกึ่งเนื้อเข้ามาเลยครับราคากึ่งเนื้อเข้ามาเลย ครับ
ตัวนี้กับตัวแม่ได้พี่น้องสำหรับพี่น้องสายเล่เนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้ราคา
29ครับ
29,000ความสูง130กว่าตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
135ขึ้น
ใหญ่หนาแน่นอนครับ
หนาแน่นอนครับใหญ่แน่นอนตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวต่อมาครับสีขี้เทาสี เทาจักหน่อยๆสีกาแฟจักหน่อยนะครับแกมๆกันไปนี่ละอันนี้กันเล่ผสมไทยมานี่
ตัวนี้จะออกไทยนิด ครับออกไทยนิดๆครับผม
ตัวแม่ให้กันเนาะ ตัวนี้ครับก็เป็นงัวแม่เล่คือกันครับ ตัวนี้ก็จะอายุหลายกว่าหมูอยู่
ครับ
สิเข้า2 ปีแล้วมั้ง
ครับแต่ว่าบ่แพงตัวนี้
ราคา
เอา20,000
นี่ครับแม่นี่ราคา 25,000 นะ โค่นหางลำหางครับนี่ค่อยหางประมาณนี้นะพี่น้องเล็บ
ครับ
ตามนี้ครับขายตามสภาพเลยเนาะ
ครับผมนี่ก็ราคาเนื้อนะครับ 25,000
สูง135ขึ้นเนาะ
ครับมีลูกมีเต้าได้ปกติครับ
แต่พี่น้องคันมักไปทับลูกก็ได้ครับลูกได้อยู่เอาชุดต่อไปตัวต่อไปนะครับ มาเบิ่งงัวไทยเฮาครับบัดนี้ งัวไทยกลางๆไทยใหญ่ๆไทยกลางครับโอ้นมดีตัวนี้แม่
ครับ
พาลูกมาเราตัวนี้เนาะหนึ่งตัวเด้เขา
ครับ
เขายังมันมีกันอยู่ที่พี่น้องนี่ พาลูกมาหนึ่งตัว งัวแม่ สูงประมาณ138เนาะ
ครับ
อยู่ประมาณนี้138เฉียดๆ104ล่ะ
ครับผม
แม่นี่เอาเขา
หูดีหูดี
เขาท้าอยู่นะครับ
หูก็ดี
ขามี หุ้ยดำๆอยู่เนาะ
ครับผม
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
29ครับ
29,000
ครับ
พี่น้องมักต่ออยากได้งัวไทย กลางๆใหญ่ๆบ่นี่บ่มันไทยกระโดนปานใดเด้อครับนี่เป็นตาให้ลูกดีอยู่แม่นี่เนาะ วันนี้แม่ต่อมาครับเล่ผสมนี่เนาะ
ครับ ครับเล่ผสมครับ
ให้ผสมเล่ได้เบิ่งบรรทายนะ
มันมีลึงน้ำ
พุ่นน่ะ เขาสองร่องเขาสี
ครับ
เขาสีแดงปากแดงครับเล่มาหลายเติบอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ราคาห้องเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ 31,000ครับ
31,000พี่น้อง
ครับผม
31,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่ครับนี่ ถ้าท่านพาลูกจากตัวไปเนี่ย
ก็เขาว่ามีลูกมาหนึ่งแล้วเนี่ยเขาทับเขาบอกให้ไปตรวจท้องเอาผมก็เลยขี้เกียจตรวจไงผมขายราคานี้ไปเลยแล้วให้เกษตรกรไปลองไปตรวจดูเอาครับ เขาบอกให้ตรวจแล้วผมไม่ว่างตรวจอันนี้
บอกให้ตรวจแต่ห้องบอนว่าง
ครับผมครับ
ไปตรวจแล้วเนาะราคาทองเนาะ
ครับก็ขายราคาไม่ท้องเนี่ย
พอราคาทองว่างขาย
ใช่ครับแต่ว่าไปตรวจท้องเผื่อฟุกครับ
เพื่อฟุกเพื่อติดเนาะ
ครับผมครับติดก็ดีไปแต่ว่าเฉพาะเนื้อเนี่ยก็31,000อะครับ
บัดนี้แม่นี่งัวไทยครับ
งัวไทยครับ ตัวนี้รุดมาแต่คลิปที่แล้วครับ
เออ
เขาว่าเขาจองเขาเลยไม่ได้เอา
โอ้
ครับก็เลยรุดมา
เหลือปัจจุบันนี้จักบาท
19,000ครับ ที่ว่าทับแล้วนะที่ตัวผู้เขาทับแล้วนะที่ได้ทับแล้วตัวนี้ได้ทับแล้ว
19,000 โอ้ ตัวนี้ประกันอันนั้นทับมันบ่
บักดำครับ
ดูเดือด
บักดำ
ดำติ
บักดูเดือดบักท่านบักดำ
โอ้บักดำตัวนี้บ่ตัวต่อไปเห็นบ่
<laughs> ครับผมครับแต่ว่า
โอ้บักดูเดือดปัจจุบันนี่บ่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
มีคนเอาไปเด้อครับดูเดือดเด้อครับ FC ดูเดือดเขาเอาไปแล้ว
ครับ
บัดนี้ตัวต่อมาครับบัดนี้
เป็นชาโลเล่เพิ่งขาย
อันนี้ก็เล่คือกันเนี่ยบัดนี้
แยกลูกวันนี้เลยครับ
โอ้
ถ้าใครซื้อไปก็อาจจะร้องหน่อยนะ
หดจะขายลูกไปมื้อนี้
ครับอาจจะร้องหน่อยร้องเรียกลูกเพราะนมเขาคัดนะเขาอาจจะร้องเรียกลูก
เหลือแต่แม่เด้อครับบัดนี้เหลือ
ครับผมครับ
จักบาทครับแต่แม่มันนี่
33,000ครับ
33,000 เป็นงัว
ใหญ่ยาวครับยาวหัวหลุนธรรมชาติดีของเลือดดีอยู่
ลำโตยาวๆครับ
เลือดดีเลือดดี
ครับลำโตยาวตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้33,000ครับสูงมี140เด้อครับแม่นี่บาท
ครับใหญ่ยาวใหญ่ยาว
แม่นี่มี 140เด้อครับนี่ นะครับมันกำลังสีห้องหาลูกอยู่นี่บางช่วงเนาะ
หาลูก ครับนมมันคัดครับ
นั่นครับนี่มันก็แนมหาลูกอยู่ครับนั่น คือบ่ไปทั้งแม่ทั้งลูกนั่นล่ะฮะ
ลูกมันแดงเขาเอาไปใส่ฟาร์มครับ
โอ้ลูกมันสีแดง
เขาทับพอแดงออกมาครับ
อ่ะพี่น้องราคาเท่าไหร่ก่อน
33,000ครับ
33,000เอามาเบิ่ง ไอ้พ่อพันธุ์สีดำครับบาดนี้
<laughs> ขี่บักฟิล์มมาแล้วกดมันมา
นี่พวกงัวบักฟิล์มมันบ่
ก็ข่อยซื้อแล้ว
โอ้ซื้อจากน้องฟิล์มต่อเลย
ครับ
โอ้เทคโอเวอร์เลยเนาะ
น้องฟิล์มซื้องัวตัวใหม่เลยมันมาขายข่อย
ฟิล์มเอาตัวใหม่มาอันนี้แล้วของน้องฟิล์มต่อ
ครับ
ขายซ้ำแกบ่ล่ะ
บัวข่อยซื้อมา31,000
เจ้
30,000ข่อยมาเอา 30,500
เอาอีกกำลังจะขา100 เจ้
อ๋อครับผมครับครับซื้อ
โอ้คนนี้เนื้ออย่างเดียวเหรอครับ หรือพี่น้องเอาไปทับเลย
โอ้ <laughs> ทับวัวไทยอย่างดีเลยแหลมปิดดีจ้ะ
แม่นทำงัวไทยเบิ่งไข่หำมันไข่หำ
โอ้ย
ดำขนาดเด่น
ขาหนาบ่ตกพื้นต้องได้
โอ้ได้เลยเพิ่นเนี่ย
โอ้ยแหลม
โอ้เสื่องจริง
เนี่ย งัวมันมีลึงมันแทงดีมึง
โดเหมือนระบบอ่ะเนี่ย
เอาวันนี้มีไม่ค่อยเยอะเพราะว่าราคาก็ตึงๆก็เลย หาแค่เท่าที่มีก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนครับ ครับ
อ่ะพี่น้อง คืออยากได้งัวราคา เช่าหลักหยากอะมานี่เด้อครับมาเบิ่งเอาเนาะนัดพินฟาร์มเนาะที่อยู่ผมก็แจ้งไว้ข้างต้นแล้วล่ะครับนี่มื้อนี้เป็นงัวช่างจิตกับงัวน้องฟิล์มครับมาตัวใดสนใจอยากได้ตัวใดคอยโทรมาเบอร์ช่างจิตเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับบัดนี้ส่วนส่งบ่ส่งก็อยู่ในรายละเอียดกันเนาะ
ครับผมครับ
ส่งใสส่งไกลส่งไกลก็อยู่ในรายละเอียดกันต่อรองกันครับ
ครับ
เอาพอกันชิปหน้าชิปไม่แล้วเนาะ
ครับพี่
คลิปนี้ผมนั่งทั่วครับช่างจิตนัทพินฟาร์มสวัสดีครับ
ไม่พูดเล่นหน่อย
เนี่ย เอาอีกที
<laughs> มีอย่างเอาสักหน่อยสักหน่อยหลายนะหลายนะ
เดี๋ยว
วันนี้ก็ว่างๆหน่อยนะ อันนี้
เอาคำพูดเพื่อนอย่างมันเนี่ย
อย่าพยายามลืมใคร โดยการดื่มเหล้า เพราะเขาลืมเราเขายังไม่ดื่มสักแก้ว เอาแล้วปะ
เอาใช่ไหม
พอละ
โอ้ผมคักก็ได้ก็ได้เนาะ สวัสดีครับ
<laughs> อย่างเงี้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ